สวัสดีครับ ถ้าใครจะไปเที่ยวเกาะแสมสารชลบุรี ก็จะต้องมาที่ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบ ที่นี่จะมีท่าเรือหลักสำหรับไปเกาะแสมสาร คือท่าเรือเขาหมาจอสำหรับคนที่ไม่อยากเร่งรีบส่วนใหญ่ก็มักจะมองหาที่พักที่แสมสารก่อนนะครับ หลายๆที่พักจะเป็นสไตล์โฮมสเตย์คล้ายหมู่บ้านชาวประมงที่ยื่นไปในทะเล เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชอบตกหมึกตกปลา ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ 18 ที่พักแสมสารอำเภอสัตหีบมาให้คุณผู้ชมได้ใช้ประกอบการตัดสินใจพิจารณาในการเลือกใช้บริการกันครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ ที่พักที่แรกที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่าประภาคารรีสอร์ทนะครับ ที่พักอยู่ติดกับร้านอาหารเจี๊ยบปูเป็น อยู่ติดริมถนนใกล้กับตลาดแสมสารแค่เพียง 250 เมตรเท่านั้น มองเห็นอาคารที่พักคล้ายปราสาทสีเหลืองชัดเจนหาไม่ยาก ที่จอดรถสะดวกสบาย ที่พักมีทั้งแบบห้องพักอาคารและบ้านพักเป็นหลังๆ มีโซนทานอาหารและจัดเลี้ยงอยู่ริมทะเล วิวสวยงาม ภายในพื้นที่มีเครื่องเล่นให้เด็กๆเล่น ราคาที่พักประมาณ 800 ถึง 4,500 บาท แล้วแต่จำนวนผู้เข้าพักและขนาดของห้องนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักสวยงาม สะอาด ราคาสบายกระเป๋า เจ้าของเป็นกันเองมากใจดีที่สุด ที่สำคัญใกล้ตลาดอาหารทะเล เดินไปซื้อได้เลย แนะนำเลยครับที่นี่ วิวสวย พักผ่อนสบาย ชิลๆ เงียบสงบ มีสระว่ายน้ำปลอดภัยดีที่สุด ความคิดเห็นที่ 2 ห้องกว้างพอดี ห้องสะอาด ห้องน้ำใหญ่ มีระเบียงรับลม ราคาเหมาะสม มีข้าวต้มตอนเช้า กาแฟขนมปัง ที่จอดรถเยอะ ความคิดเห็นที่ 3 ต้อนรับลูกค้าดีมาก บรรยากาศสะอาด น่านอน มีอุปกรณ์จานชามให้เรียบร้อย พักผ่อนเงียบสงบดีมากเลยครับที่พักต่อมาชื่อภูสิงห์รีสอร์ทนะครับ ที่พักร่มรื่นต้นไม้เยอะเป็นธรรมชาติ บริเวณกว้างขวางบรรยากาศดีมีพื้นที่ติดทะเล มีสระว่ายน้ำริมทะเล มีโต๊ะให้นั่งริมชายหาด ที่พักมีแบบอาคารห้องพักและแบบบ้านเป็นหลังๆ ราคาที่พักประมาณ 800 ถึง 3,200 บาท แล้วแต่จำนวนผู้เข้าพักและขนาดของห้อง เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศดีมาก เพื่อนๆข้างบ้านก็น่ารักกันดี พนักงานบริการดี รวมๆแล้วเยี่ยมเลยจ้า ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักสะอาด สงบเจ้าของใจดี ลืมของไว้ในห้องพักส่งกลับมาให้ฟรีถึงเชียงใหม่เลย ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักดีมาก ติดทะเล เปิดประตูออกไปก็เป็นทะเล ดูแลลูกค้าแบบเป็นกันเองมากๆ ประทับใจ ที่พักต่อมาชื่อวราสินรีสอร์ทที่พักบนเนินเขาวิวสวยงามเห็นชุมชนแสมสารชัดเจนบริเวณพื้นที่เป็นธรรมชาติร่มรื่นเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนมีบ้านหลังใหญ่สไตล์พูลวิลล่าและบ้านหลังเล็กให้บริการราคาที่พักประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 เป็นที่พักที่มีความเป็นส่วนตัวสะอาดพนักงานบริการดีมากๆมีสระว่ายน้ำที่น่าว่ายเล่นสะดวกมีอาหารอร่อยและทำอาหารเช้าได้น่าทานมากความคิดเห็นที่ 2 ประทับใจสุดๆไปเลยตั้งแต่โทรมาสอบถามข้อมูลเจ้าหน้าที่พูดจาดีมากๆพอเข้ามาพักก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ต้อนรับดีสุดบริการดีมากบรรยากาศโดยรอบร่มรื่นสระว่ายน้ำสะอาดมีบริการอาหารเช้ารสชาติดีและมีให้เลือกหลากหลายความคิดเห็นที่ 3 บริการดีมากห้องสวยสะอาดบรรยากาศดีมากๆรอบหน้าจะใช้บริการอีกที่พักต่อมาชื่อบ้านชมทะเลรีสอร์ทที่พักบรรยากาศดีริมทะเลที่จอดรถกว้างมีโต๊ะนั่งริมทะเลห้องพักสะอาดมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ตกปลาได้เล่นน้ำได้ปิ้งย่างได้ราคาที่พักประมาณ 1,500 ถึง 4,500 บาทเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 ดีมากๆเจ้าของรีสอร์ทใจดีพูดจาดีเป็นกันเองบรรยากาศดีมากห้องพักสะอาดหอมหาดเป็นส่วนตัวใกล้กับตลาดสดไม่ผิดหวังเลยเยี่ยมความคิดเห็นที่ 2 เป็นรีสอร์ทติดทะเลเจ้าของดูแลดีมากเอาใจใส่ลูกค้ามีบริการให้เช่าเตาปิ้งย่างและอุปกรณ์จานชามไปเลยอย่าคิดเยอะความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสะอาดมีหาดทรายส่วนตัวบริการดีมากเหมาะสำหรับมาเที่ยวกับเพื่อนๆหรือครอบครัวแนะนำให้ซื้ออาหารทะเลมาปิ้งย่างมื้อเย็นอุปกรณ์ปิ้งย่างทุกอย่างมีให้บริการโดยรวมถือว่าดีมากครับไม่ผิดหวังแน่นอนควรจองห้องพักล่วงหน้านะครับที่พักต่อมาชื่อธัญญาซีวิวแสมสารนะครับที่พักร่มรื่นเป็นธรรมชาติติดทะเลมีห้องพักแบบอาคารและบ้านพักเป็นหลังๆมีหลายสไตล์ให้เลือกราคาที่พักประมาณ 2,500 บาทเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 มีที่พักน่ารักบ้านต้นไม้รถบัสที่พักติดหาดเอาเรือลงได้มีแหลมลงเรือใกล้แหล่งซื้ออาหารทะเลราคาไม่แพงความคิดเห็นที่ 2 ที่พักบรรยากาศดีที่พักติดทะเลเล่นน้ำได้พนักงานให้ความช่วยเหลือดีครับมีเตาปิ้งย่างและถังน้ำแข็งให้บริการความคิดเห็นที่ 3 ที่พักโอเคมากแอร์เย็นฉ่ำน้ำไหลแรงบรรยากาศดีสุดๆแต่เตียงกับเบาะนอนแข็งไปนิดผ้าห่มแบบผ้าขนหนูใครไปพักถ้าติดเตียงนุ่มติดผ้านวมแนะนำให้เตรียมไปนะ ที่พักต่อมาชื่อวอโชคชัยรีสอร์ทแสมสารที่พักอยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารเจ๊ปูบ้านช่องแสมสารที่พักมีบริเวณกว้างขวางที่จอดรถกว้างรถบัสจอดได้เลยสบายมากมีสนามหญ้าให้จัดกิจกรรมมีสระว่ายน้ำให้เล่นราคาที่พักประมาณ 1,000 ถึง 4,000 บาทเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 ด้านหน้าเป็นทะเลด้านหลังเป็นภูเขาห้องพักสะอาดบริการอาหารเช้าถึงหน้าห้องตอน 7 โมงที่จอดรถหน้าห้องปลอดภัยความคิดเห็นที่ 2 สะอาดสงบบริการดีกว้างขวางราคาไม่แพงมีอาหารเช้ามาส่งถึงที่พักเลยความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสะอาดสถานที่ดีงามมากเป็นรีสอร์ทใหญ่เลยละเหมาะกับครอบครัวและกรุ๊ปทัวร์ใหญ่มากๆมีห้องหลากหลายขนาดราคาดีพร้อมมีอาหารเช้าที่พักต่อมาชื่อธิดาทิพย์โฮมสเตย์ที่พักโฮมสเตย์ริมทะเลตกปลาตกหมึกได้มีไฟส่องทะเลตอนกลางคืนให้มีโต๊ะริมทะเลสวยๆชิลๆราคาที่พักประมาณ 1,200 ถึง 3,500 บาทเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 สำหรับโฮมสเตย์ที่ไม่ใช่โรงแรม 5 ดาวที่นี่เรียกว่าเลิศอาหารเช้าถือว่าหลากหลายซีเรียลนมปังปิ้งข้าวต้มน้ำส้มกาแฟโอวัลตินแบบชงเองเติมของไม่ขาดคุ้มพื้นที่ส่วนรวมกว้างขวางมีเตาปิ้งย่างให้ฟรีความคิดเห็นที่ 2 ไปพักมาแล้วบรรยากาศดีมากห้องพักสะอาดพนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสข้าวต้มอร่อยมากความคิดเห็นที่ 3 ราคาไม่แพงกลางๆสวยงามเหมาะมาเที่ยวแบบเป็นหมู่คณะและการท่องเที่ยวแบบครอบครัวที่พักต่อมาชื่อบ้านริมทะเลรีสอร์ทที่พักติดทะเลมีสะพานศาลายื่นไปในน้ำให้นั่งเล่นตกปลาตกหมึกได้ปิ้งย่างได้มีอุปกรณ์จานชามให้ห้องพักสะอาดน้ำแรงมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ราคาที่พักประมาณ 1,000 ถึง 5,000 บาทเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 วิวและบรรยากาศคุ้มราคาอาหารอร่อยห้องพักพอใช้ความเป็นส่วนตัวถือว่าดีโดยรวมแนะนำให้มาพักความคิดเห็นที่ 2 บรรยากาศดีมากห้องพักสะอาดอาหารอร่อยบริการดีราคาห้องพักถือว่าคุ้มกับราคาความคิดเห็นที่ 3 บรรยากาศดีติดทะเลแต่ไม่ใช่หาดทรายเล่นน้ำได้มีเรือแคนูนั่งกินอาหารและเหล้าริมทะเลได้บรรยากาศดีไปบ่อยมาก 5 ครั้งแล้วที่พักต่อมาชื่อยาย่ามาลีรีสอร์ทแอนด์สน็อกเกิลิ่งที่พักสวยริมทะเลมีสระว่ายน้ำมีสะพานยื่นไปในทะเลมีทัวร์ดำน้ำให้บริการห้องพักเรียบง่ายตกแต่งโทนสีขาวกว้างสะอาดสบายๆวิวดีลมเย็นดีเหมาะกับการพักผ่อนราคาที่พักประมาณ 2,500 ถึง 3,200 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักติดทะเลแสมสาร ที่นี่เป็นที่พักที่มีโซนติดทะเล 6 ห้อง เป็นอาคาร 2 ชั้นวิวสวย ลมพัดเย็นสบาย ด้านหน้าเป็นตึก 3 ชั้น มีห้องอีกจำนวนหนึ่ง มีที่จอดรถสะดวก ราคาที่พักรวมอาหารเช้า ส่วนมื้อเย็นสั่งอาหารได้ ทางรีสอร์ทจะจัดเตรียมไว้ให้ แต่ต้องสั่งล่วงหน้า เพราะทางรีสอร์ทไม่ได้เปิดเป็นร้านอาหาร ทำให้เฉพาะลูกค้าที่มาพัก เจ้าของบริการดีเป็นกันเอง มีเรือทัวร์เที่ยวดำน้ำ มาลองพักกันดูนะ ความคิดเห็นที่ 2 บรรยากาศดี ผู้คนเป็นมิตรเป็นกันเอง อบอุ่น อาหารอร่อยทุกอย่าง นั่งสปีดโบ๊ทไปดำน้ำ คนเรือบริการดีมาก ความคิดเห็นที่ 3 เจ้าของเป็นกันเองมากๆ อาหารอร่อยสไตล์โฮมสเตย์ ติดใจอยากไปอีก มีบริการดำน้ำและถ่ายรูปด้วย ที่พักต่อมาชื่อแสมสารโฮมสเตย์ ป้ายที่พักอยู่ตรงสามแยกพอดี เห็นชัดเจน ที่พักยื่นไปในทะเลเป็นสะพานขึ้นเรือ ให้อารมณ์สไตล์โฮมสเตย์ในหมู่บ้านชาวประมง ราคาที่พักประมาณ 1,500 ถึง 3,000 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบาย ที่พักดูแลดีเป็นกันเอง วันที่เข้าพักคลื่นลมแรง ห้องพักก็เลยมีเสียงนิดหน่อย ความคิดเห็นที่ 2 ห้องราคาถูกวิวหลักล้าน ห้องใหญ่ดูดีทุกอย่าง อาหารอร่อยราคาถูกด้วย ไม่ต้องพูดเยอะ 5 ดาวไปเลย ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสะอาด มีห้องน้ำในห้องนอน เจ้าของให้คำแนะนำดี มีที่สำหรับตกหมึกใกล้ท่าเรือสำหรับผู้ที่จะไปดำน้ำ มีที่จอดรถ มีลานปิ้งย่าง พร้อมเตาและอุปกรณ์ ที่พักต่อมาชื่อสุวรรณรักษ์โฮมสเตย์ที่พักเข้าไปทางสะพานท่าเรือสุวรรณรักษ์เป็นที่พักโฮมสเตย์ที่ได้รับความนิยมสำหรับนักตกหมึกตกปลามากๆแห่งหนึ่งของแสมสารเลยนะครับ บรรยากาศดีตกปลาปลายสะพานได้ตลอดคืน ปิ้งย่างได้ห้องพักดี ราคาที่พักประมาณ 1,000 ถึง 2,500 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักให้บรรยากาศอบอุ่น ห้องพักง่ายๆ สะดวกสบาย มีท่าเรือให้ตกหมึกเป็นของที่พักเอง มีมอเตอร์ไซค์ให้ขับระหว่างไปที่ท่าเรือกับห้องพัก แต่ต้องสลับกันใช้กับคนเข้าพักท่านอื่นๆด้วย และมีอาหารเช้าเป็นข้าวต้มทะเล กาแฟ โอวัลติน รวมๆแล้วประทับใจมาก ความคิดเห็นที่ 2 ห้องสะอาดบริการเป็นกันเอง มีรถมอเตอร์ไซค์ให้ยืม ทีมเรือพาไปดำน้ำเจ้าหน้าที่ดูแลดี สนุกมากๆ ต้องกลับไปพักอีกแน่นอน ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสะอาด มีที่จอดรถเพียงพอ มีท่าเรือสะพานปลาส่วนตัว สามารถตกหมึกได้ตรงนี้เลยไม่ต้องนั่งเรือออกไป เจ้าของน่ารักดูแลดีมาก ทริปดำน้ำก็ขึ้นเรือที่นี่เลย คือสะดวกสบายมากที่พักต่อมาชื่อเจนันโฮมสเตย์ ที่พักโฮมสเตย์สไตล์สะพานปลาตกปลาพักผ่อนกับเพื่อนฝูงกับครอบครัว ทางเข้ามีป้ายเด่นชัด มาตามหมุด Google Map ไม่พลาดแน่นอน ที่พักมีทั้งแบบเป็นหลังดีไซน์แปลกตา และแบบห้องพักมีซุ้มให้นั่งตกปลายามค่ำคืนชิลๆ ราคาที่พักประมาณ 1,000 ถึง 3,400 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 การบริการดูแลเอาใจใส่ดีมาก ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน ตั้งแต่เจ้าของจนลูกน้อง อาหารอร่อยทุกอย่าง สดสะอาดบรรยากาศรอบๆดี ห้องพักและบริเวณโดยรอบสะอาดมาก ไม่มีขยะหรือก้นบุหรี่ให้เห็น การบริการมารยาทดีสุดๆ ประทับใจทุกอย่าง ความคิดเห็นที่ 2 บ้านพักสะอาด ราคาไม่แพง วิวสวยบริการดีสะดวกสบาย มีที่จอดรถด้านใน มีร้านค้าสั่งอาหารได้ มีอาหารเช้า ถ้าใครมองหาที่พักแสมสารติดทะเล พร้อมกิจกรรมตกหมึกดำน้ำ แนะนำที่นี่ ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักวิวสวย ที่จอดรถสะดวกสบาย ที่สำคัญพี่ๆพนักงานดูแลดีมาก และอาหารอร่อย สถานที่ตกหมึกกว้าง และที่นี่น้ำลึกตกหมึกไม่ผิดหวังแน่ครับที่พักต่อมาชื่อบ้านคุณยายโฮมสเตย์แสมสาร ที่พักโฮมสเตย์บรรยากาศหมู่บ้านชาวประมงมีสะพานยื่นไปในทะเล พร้อม bean bag ให้นั่งชิลๆชมพระอาทิตย์ตก ห้องพักเป็นห้องที่มีระเบียงให้นั่งเล่น ราคาที่พักประมาณ 2,000 ถึง 6,000 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 อยากจะให้บริการ100/100เลย บริการประทับใจมากๆ พักห้องเกาะจันทร์ห้องสะอาดสุดๆ มีตู้เย็น ทีวี แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม พี่เจ้าของก็เป็นกันเอง บริการประทับใจตั้งแต่ต้นจนจบ บรรยากาศเป็นกันเอง ราคาเป็นมิตร มีให้เช่าเบ็ดตกปลาไว้ตกหมึกได้ด้วย ข้าวต้มตอนเช้าก็อร่อย แนะนำที่นี่สุดๆเลย ความคิดเห็นที่ 2 มาครั้งที่ 2 แล้ว การบริการดีมาก ป้าแม่บ้านที่ดูแลบริการดีทั้ง2ครั้ง ค่าเช่าเบ็ด 50 บาทถูกกว่าที่อื่น ดีงามมาก ห้องพักสะอาดของครบ ความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาดบรรยากาศดี พี่แม่บ้านบริการดีมาก เป็นกันเอง กลางคืนออกมาตกหมึกได้ด้วย ประทับใจมากที่พักต่อมาชื่อเสถียรวารี ที่พักมีที่จอดรถว่าง สะดวกสบาย ที่พักมีแบบเป็นหลังๆ มีสะพานไม้ยื่นไปในทะเล ให้เดินไปนั่งตกปลาตกหมึกได้ ราคาที่พักประมาณ 800 ถึง 4,000 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักสะอาดปลอดภัย หลานลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้ ทางรีสอร์ทเก็บไว้ให้ด้วย ความคิดเห็นที่ 2 เที่ยวแสมสารที่พักราคาไม่แพง ที่พักอยู่ติดทะเล มีปลาตัวเล็กตัวใหญ่ว่ายน้ำให้เห็น มีสะพานปลา ใครชอบตกปลาตกหมึกต้องที่นี่ เตรียมอุปกรณ์มาด้วย หรือมาหาเช่าเอาแถวนี้ บรรยากาศดีมีมุมนั่งดื่มผ่อนคลาย ช่วงเย็นเห็นพระอาทิตย์ตกน้ำสีสวย เป็นที่พักที่มีที่จอดรถเยอะ เจ้าของและพนักงานอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใส ความคิดเห็นที่ 3 บ้านพักดี เหมาะสำหรับคนที่ไม่ติดหรู ที่พักอยู่ไม่ไกลจากที่ซื้อตั๋วขึ้นเรือไปเกาะขามและเกาะแสมสาร ที่พักสงบสะอาด มีโอกาสจะกลับไปพักอีกนะ ที่พักต่อมาชื่อบ้านแม่บางออน มีที่พักแบบบ้านหลังเล็ก หลังใหญ่และห้องพักในอาคาร ที่พักมีสะพานให้ไปนั่งเล่นหรือตกปลาตกหมึกได้ มีไฟส่องสว่างในตอนกลางคืนที่สะพานให้ ห้องพักดีสะอาดกว้าง ราคาที่พักพร้อมอาหารประมาณ 2,000 ถึง 5,500 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 บ้านพักริมทะเล บรรยากาศดีมาก ตอนเช้ามีอาหารเป็นข้าวต้มทะเล ขนมปังกาแฟ สามารถสั่งหมูกระทะหรืออาหารมานั่งกินได้ มีบริการให้เช่าเบ็ดตกหมึกตรงสะพานที่พักได้เลย ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักดีมาก บริการดี สะดวกครบครัน วิวหลักล้านกับสะพานไม้ทอดยาวกลางทะเล ครบจบที่เดียว ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักดี สะอาด พนักงานน่ารักทุกคน ตั้งแต่ที่พักถึงพี่ๆทีมงานบนเรือ ที่จอดรถกว้างขวาง ใกล้เซเว่น ร้านอาหาร ตอนกลางคืนวิวดี มีกิจกรรมตกหมึกปิ้งย่าง นั่งเล่นได้ทั้งคืน ครั้งแรกของการดำน้ำของครอบครัว ประทับใจดีงามทุกสิ่งเลย ที่พักต่อมาชื่อณพลคานเรือเล็กโฮมสเตย์นะครับ ที่พักสวยวิวดี บรรยากาศดี ที่จอดรถกว้างขวาง มีที่นั่งเป็นซุ้มศาลาพักร้อนบนปลายสะพานที่ยื่นไปในทะเล ชิลมากๆ ฟินสุดๆไปเลย ห้องพักดีสไตล์โฮมสเตย์ มีห้องแบบ 2 คน 4 คนและห้องใหญ่ ห้องสะอาดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ราคาที่พักประมาณ 1,700 ถึง 5,000 บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 น้ำใสฟ้าสวย ห้องพักน่ารักมาก เราพักห้องแอร์ มีกันพื้นที่ปิ้งย่างเป็นสัดส่วนให้ผู้เข้าพักด้วย คงต้องหาโอกาสมาอีก ความคิดเห็นที่ 2 ชอบที่นี่ครับ ตอนเช้าไปนั่งตกปลามองฟ้ามองทะเล feel good มาก เติมพลังงานได้ดีเลยครับนาพลใจดีครับ ห้องพักหลากหลายกลางคืนก็เดินเก็บปูได้ด้วยสนุกครับ ไว้รอบหน้าจะไปอีกครับ ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักบ้านๆดีครับ พนักงานบริการดี วิวสวยหลักล้านเลย น้ำใส มากตกปลาจากที่พักได้เลยด้วยสุดยอดแห่งการพักผ่อนเลยครับที่พักต่อมาชื่อภูสิงห์แคมป์แสมสารที่พักมีพื้นที่บริเวณกว้างขวางที่จอดรถสะดวกสบายมีโต๊ะนั่งริมทะเลใต้ร่มสนบรรยากาศดีมากเหมาะกับการจัดกิจกรรมสังสรรค์ปาร์ตี้ที่พักมีทั้งแบบบ้านเป็นหลังเล็กๆหลังใหญ่สำหรับหมู่คณะและแบบห้องพักในอาคารราคาที่พักประมาณ 1,200 ถึง 6,600 บาทขึ้นกับจำนวนผู้เข้าพักนะครับเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 ทางรีสอร์ทบริการดีมากสอบถามข้อมูลตอบอย่างว่องไวที่พักสมราคาเตียงนุ่มหลับสบายใกล้หาดน้ำใสกับจุดลงเรือไปเกาะขามมากๆความคิดเห็นที่ 2 ที่พักสวยอยู่ติดชายหาดส่วนตัวรถยนต์จอดได้ถึงที่หน้าห้องพักเลยราคาไม่แรงมีความเป็นส่วนตัวสูงความคิดเห็นที่ 3 เป็นที่พักที่เหมาะสำหรับหมู่คณะและคนที่ชื่นชอบความเป็นธรรมชาติและชอบวิถีชาวบ้านบรรยากาศร่มรื่นติดทะเลที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่าแสมสารวิลล่านะครับที่พักสไตล์บังกะโลเป็นหลังๆเป็นที่พักที่อยู่ใกล้กับท่าเรือเขาหมาจอที่จะไปเที่ยวเกาะแสมสารมีพื้นที่กว้างขวางมีบึงน้ำจืดมีสะพานไม้ยื่นไปในทะเลร่มรื่นเย็นสบายบ้านพักสามารถจอดรถได้ที่หลังบ้านสะดวกสบายมากมีเตาปิ้งย่างให้เหมาะกับครอบครัวมาพักผ่อนมากๆราคาที่พักประมาณ 2,000 ถึง 4,500 บาทเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 วิวสวยมากที่พักโอเคเลยเหมาะกับการมาเป็นครอบครัวหรือมากันเป็นกลุ่มกินเลี้ยงกันที่พักแต่ละบ้านมี2ห้องห้องน้ำในห้องนอนดีมากๆความคิดเห็นที่ 2 เป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนบรรยากาศดีติดทะเลบ้านพักสะอาดดีเป็นส่วนตัวมากครับการบริการดีราคาไม่แพงสะดวกมากครับความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสะอาดสงบเงียบสะดวกปลอดภัยได้พักผ่อนเต็มที่น้องที่เช็คอินพูดจาดีบริการดีมากอาหารเช้าเป็นข้าวต้มทะเลขนมปังปาท่องโก๋ง่ายๆบริเวณรอบที่พักกว้างมีที่ให้เดินเล่นผู้สูงวัยชอบมากขอบคุณสำหรับการบริการที่ดีนะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำที่พักแสมสารอำเภอสัตหีบพร้อมความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการนอกจากที่พักที่เราแนะนำนั้นก็ยังมีที่พักดีๆสวยๆอีกมากมายมีหลายระดับราคาหลักร้อยก็มีมากหลักพันก็มีเยอะนะครับสามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณของแต่ละคนได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามผมขอแนะนำให้โทรสอบถามกับที่พักหรือทำการจองล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วยนะครับอย่างน้อยๆก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยขับรถวนหาที่พักอีกหลังจากที่ได้เหนื่อยกับการขับรถเดินทางกันไปแล้วนะครับจะได้เข้าที่พักได้เร็วขึ้น แล้วก็ได้มีเวลาพักผ่อนกันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดเคยไปใช้บริการที่พักที่เราแนะนำในคลิปนี้หรือไปพักที่พักอื่นๆมาอยากจะเสริมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำที่พักที่ไหนโปรดติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนขอให้คุณผู้ชมทุกท่านเที่ยวให้สนุกเดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ